ค่ะ มื้อนี้พ่อบอลกับแม่บอลสิพามาเฮ็ดเมนู
ต้มไก่
ต้มไก่สวาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ามาเบิ่งขั้นตอนการต้มเลยค่ะ เต็มน้ำใส่ หม้อแล้วก็ ใบบักกูด หัวข่าตะไคร้กระเทียมจ้ะรอน้ำเดือด
จะปรุงได้เลยนี่
ปรุงเลย
ใส่ผงนัวแล้วผงชูรส
ใส่ผงชูรสหรือผงนัวลงไป รสดีจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อใส่ก็ได้
ใส่เพิ่ม <coughs> เพิ่มแซ่บ
น้ำปลา น้ำปลาลงไป ซีอิ๊วขาวพร้อมพี่น้องเอ้ย จักหน่อย
เนื้อใส่มันแซ่บนี่ รสชาตินี่ รอมันเดือดนะไก่มาใส่บัดนี้ คนน้ำก่อน
คนน้ำก่อนเออ
มันเข้ากันนะ
รอให้น้ำมันเดือดคักๆพี่น้องจังเอาไก่ลงมันจังสิบ่คาว เสียงมันเดือดคักขนาดเลยพอ ฝาปิดหม้อมาปิดไหม มันจะเดือดไว
เป็นหยังมันเดือดแล้วถ้าเอาไก่ลง ยังคัก มันยังปิด เอาไก่ลงแล้วก็ยังปิด
คนๆชิมน้ำก่อนมันยังบ่ได้อันชิมหลายเทื่อ ชิมเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ชิมพอดีแล้วก็ เอาไก่ใส่เลยละบัดนี้ชิมเบิ่งก่อน มันยังสิบ่ได้ปรุงหลายเทื่อพี่น้องเอ้ย
พอดี
พอดีแล้วบ่พอดีแล้วเอาไก่มาใส่เลย เอาไก่มาใส่บัดนี้ ยังไปเอาไก่ที่เตรียมไว้พี่น้องเอ้ย ใส่ไก่ที่เราเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ลงไป เอ้ยปวดขาขนาด เทลงเลย คนๆแล้วก็ปิดฝาไว้พี่น้อง เดี๋ยวฝามันนะนั่นละ ปิดฝา เพื่อรอไก่สุกกาไปเตรียม หั่นหัวหอม ผักพอกผักแพรไว้พี่น้องเอ้ยเวลาไก่สุกแล้วก็นำไปสวาได้เลยพี่น้องเอ้ย ไป
หั่นผักแพรวก่อน ขั้นแรก
หั่นผักแพรวก่อนพี่น้องเอ้ย
ทำมาสีโบราณมันสีช่วยสี ต้นน้อยต้นใหญ่ นี่นะตัวมันแสบหอม
มาหั่นไว้พี่น้องไอ้จังสิบ่เสียเวลาเวลาใกล้สุกแล้วก็ เอาลงมาหั่นสวาให้พี่น้องเบิ่งเลย หั่นผักโบ้บัดนี้
หั่นผักโบ้แล้วก็ผักหอมนะ
โอ้ยเสียงหั่นก็ได้ใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เตรียมใส่จานไว้
เอาข้าวคั่วพริกคั่วมาอันตั้งไว้ เอามาไว้ ยังไม่ได้เท เทใส่กระปุก เตรียมตั้งไว้เด้อขึ้นไปเบิ่งหม้อก่อนพี่น้องเอ้ยหม้อต้มเขาเป็นยังไง มันพดหรือมันเป็นจังได โอ้เบิ่งพดคักก็ได้พี่น้องเอ้ยนะ เอาอัน พอเอาช้อนมาขลุ่นเว้ย นั่นละ คนมึงเนาะ เบิ่งไกลๆก่อน คักก็ได้พี่น้อยนะ ไก่เฮากับมันคักก็ได้ผู้ ชิมเบิ่ง เอาไก่ลงแล้วก็มันสุกแล้วก็ชิมเบิ่งอีพี่น้องเอ้ยยานมันเปลี่ยนรสชาติ เป็นจังได
มันไก่ก่อนเด้อแซ่บ
พอดีแล้วบ่
พอดี
พอดีแล้วพี่น้องเอ้ย
มันไก่ก่อน เปื่อยลงมา
บ่ได้กินรสอันจัดปานใดพี่น้องอัน หวานมันเค็มก็บ่ปานใดดอกเป็นเบาหวานความดันอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา
เอาแบบจืดๆแน่เฮ็ดกิน
ให้หม้อปิดเบ็ด
เป็นจังได
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้ว
รอจักหน่อยให้มันหลังจะเกิดมีหันอยู่ของ
มันเดือดคักๆสุกคักๆก่อนพี่น้อย เพื่อนว่ามันสุกก็ลากหาให้มันเปื่อยจักหน่อยก่อน เสียงโพดคักก็ได้พี่น้องเอ้ยนะ น่า <laughs> คักก็ได้นะ เอาเข้าใกล้หลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์สิระเบิดมันหอน <laughs> เอาซ้ำนี้ละ โอ้ยมันคักก็ได้นะ
ปิดมัน ปิดมันซะก่อนแล้วยังเอาปิดเท่านี้ ยังได้ทีแล้วก็ลงมาสวามัน
อ่ะ
คักเนาะสีมันงามเนาะ สีเหลืองคักเลยวะ
เอาอีกจัก 4-5 นาทีจัง ปิดแก๊สพี่น้องเอ้ยให้มันเปื่อยๆคักๆก่อน เอายังไง
เอออีกหน่อยก่อนกว่า
จักหน่อยบ่
อีกหน่อยก่อน ถ้ามันเปื่อยก็คักนะมันกินมันยังแซ่บ มันบ่เปื่อยมันก็บ่แซ่บไก่ เนื้อต้มเพิ่นเนื้อมันนุ่มก็คักก่อน ต้องสิ่งโพดคักจะเป็นคนเดียว
เสียงพูดคักก็ได้พี่น้องเอ้ย
โทงหูจอกๆเลยอยาก
ใจเย็นๆเอ็ดอาหารต้องใจเย็น ใจร้อนหลายมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง เอ็ดอาหารต้องใจใส่มันมันยังบัดเวลาไปกินยังแซ่บ เปิดเบิ่งดู
เปิดเบิ่งดูเปื่อยแล้วบ่วะเบิ่งจะได้ทีแล้วนี่
เอาช้อนมาคารสอีกเทื่อนึงเฮ้ย น่ะ โอ้ยสุกละพี่น้องเอ้ย
สุกแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนื้อไก่
คักก็ได้นะ หอมหอม หอม ไก่เฮาหั่นเป็นแบบบ่มีกระดูกนะพี่น้องมันจังเวลาสูดมันจังบ่กลางบ่กัน
ได้ทีแล้ว
ปิดแก๊สพี่น้องเอ้ย อ้าวเอาลงมา เอาผ้าห่อเหมือนพื้นเลยเด้อ เดี๋ยวนะอันนั้นนะ
โอ้โหนี่นะนี่
ผงหั่นบ่
โหนี่สิตักเสร็จสามนี่ของสวานี่
อ้าว
ลงนั้น
โทะเลย เทเธอเดี๋ยวเลย เทได้บ่ อย่างที่บนอันหวนมือนะ เอ้ย หอนบ่ สุกใหม่ๆเลยเบิ่งพี่น้องควันมันนะโอ้ยอยากเด้ <laughs> เก็บเอาอันใบมะกรูดกับหัวตะไคร้เอาก่อนพี่น้องเอ้ย เวลาไปกินมันจั่งสิบ่เกะกะ ใส่แต่เครื่องผักบัว หัวหอมเฮาลงไปกันจั่งคัก เป่าพร้อมให้มันเย็นพอบอน นั่นละ มาใส่อันผักบัวเข้าไปมันจั่งสิบ่ฮาดนะ นั่นละ
โอ้ คักขนาดเลย
ใส่น้ำหลายพี่น้องเอ้ย เวลาอันนั้นปัดสูด พากันสูดนะ พ่อกับลูกเพิ่นมักสูดน้ำคัก <coughs> ละ เป่าพร้อม มันยังเย็น นั่นละ เอาอันฝาปิดหม้อมาเป่า มาพัดก่อนก็ได้ พอบอนเลยมันจั่งสิผักบ่ฮาด นั่นละ พัดให้มันเย็นจักหน่อยก่อนพี่น้อง ก็ได้จั่งสวายพี่น้องเบิ่ง พัดไปเรื่อยๆ
เท้าขึ้นหน่อยนั้นมันก็เย็นเลย บ่เท้าขึ้นมันก็
เท้าขึ้นให้มันเย็นนั่นแหละ เวลาใส่ผักมันจั่ง สีมันจั่งสีเขียวงาม นั่นละ พัดให้มันเย็นก่อนพี่น้อง มีแต่เนื้อได้แล้ว เอาแต่เนื้อมันพี่น้องเอ้ยนะ มันใกล้ๆ ก่อน มีแต่เนื้อมันเนี่ย เวลาเฮาอันสูดเข้าไป เวลาเฮ็ดแล้วสูดเข้าไป มันก็บ่มีกระดูกแล้วพี่น้อง กินง่าย เฮ็ดแบบนี้นะ
เย็นแล้วมั้ง
ชิมเบิ่งดูเย็นแล้วบ่ ให้พ่อบอลชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เย็นแล้วบ่ แค่เย็นๆ จักหน่อยก็ใช้ได้แหละ เย็นแล้วบ่ เย็นแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงบาดนี้ ปรุงรสก่อนเด้อบาดนี้ เอาหยังใส่ก่อน
พริก
พริกป่นบ่ พริกป่นใส่ไป
มักเผ็ดก็ใส่หลายๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่
ลูกชายมักเผ็ดพี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งก่อน แต่เพิ่นผู้นั้นนะโอ้ยมักเผ็ดแท้เด้อลูกชายลูกบ่อนนะ
นี่ใส่หลายหอมได้เนี่ย ใส่หลายหอมหลายนะ
ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วหรือข้าวไหม้เฮาละ ใส่หลายนะหอม เอาคนก้อนมานี่ โอ้ยแดงคักกระดอก เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ยก็เป็นตาแซ่บเนาะ น้ำเหลืองน้ำแดงครับ
น้ำแดงคักพี่น้องเอ้ยนะเป็นตาแซ่บคักก็ได้นะ
โอ้ยท้องหองแก๊ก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 
บ่ฮ้อง <laughs> บ่ฮ้องได้ไดมันดึกเลย <laughs> ชิมมึงดูบัดนี้
มันอยากเข้าแล้วจะ
อยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นต้มไก่หรืออยากแล้ว
โอ้ยน้ำแดงค่ะขนาดถือใจเย็น ลูกบอลแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
พอดี
พอดีแล้วบ่
เผ็ดพอดีเผ็ดกับนั้นพอดีเลย
พอดีแค่ใส่ผักเลย โอ้โหค่ะขนาดพี่น้องเอ้ย นั่นละ คนเข้าไปแบบนี้ นั่นละขลุ่นบ้านเฮาเอิ้นขลุ่นคนคือกันนั่นละพี่น้องเอ้ย เอาผักลงไปรสแห้งเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยบาดนี่ น้ำลายไหลจากๆเลยอันที่เฮ็ดก็ได้
โอ้ย อยากเลย
ผู้แต่เฮ็ดก็ท้องก็โหบักดังนึงพี่น้อง <laughs> พอบ่อนนะซีมึงนู่นนี่ซีมึงอีนู้ใส่เครื่องหอมแล้วนะ นั่นละ แม่ถ้าซิมสุดท้ายพุ่นละพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บ
แซ่บแล้วบ่
แซ่บ
อ้าวสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อแม่บ่อนเด้อซะขอบคุณค่ะ